กลับมาติดตามข่าวกับรายการอีสานวันนี้กันต่อค่ะ และอย่างที่น้องหนูดีบอกไป
ค่ะ
เริ่มแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเทศกาลไหมปีนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการสมกับที่อุตส่าห์รอคอยมายาวนานนะคะเนื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ย
นานมาก ค่ะ
ไม่ได้จัดเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะเปิดงานเทศกาลไหมนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยปีนี้นะคะเน้นการจัดแบบอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นแบบอีสานค่ะ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ยี่สิบเก้า
ค่ะ
พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ น้องหนูดี ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นายไกรสรกองฉลาดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะกล่าวว่าความสำคัญของงานในปีนี้นะคะจะอยู่ที่การแสดงเอกลักษณ์ความงดงามของลายผ้าไหมจังหวัดขอนแก่นค่ะและการรื้อฟื้นสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะที่มีมาแต่โบราณค่ะโดยเฉพาะการสร้างเฮือนหรือบ้านที่อยู่อาศัยในแต่ละอำเภอนะคะทั้ง
ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ
ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่นค่ะโดยแต่ละอำเภอนะคะพี่นกก็นำไม้เรือนเก่าค่ะที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะมาดัดแปลงสร้างเป็นเฮือนบ้านไม้แบบโบราณบนพื้นที่จัดงานเทศกาลไหมที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่เปิดไปเมื่อวานนี้นะคะที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ตั้งเฮือนไม้โบราณอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งการมาสร้างเฮือนไม้โบราณแบบนี้นะคะจะสร้างเป็นแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนโบราณค่ะโดยการปลูกสร้างบ้านที่มีลักษณะการใช้สอยใกล้เคียงกันรวมกันอยู่เหมือนคุ้มนะคะที่มีเฮือนรวมกันอยู่หลายๆหลังเป็นหมู่อยู่ในละแวกเดียวกันค่ะให้ยังคงอยู่สืบทอดเป็นมรดกของคนอีสานตลอดไปค่ะรวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะพี่นกคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีนี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นการผูกเสี่ยวนะคะซึ่งปีนี้ก็มีเพื่อนสนิทมาร่วมพิธีผูกเสี่ยวหลายคู่
ค่ะ
โดยคำว่าเสี่ยวภาษาอีสานบ้านเราค่ะ
อืม
น้องหนูดีก็คือเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายที่มีความผูกพันความจริงใจต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
การผูกเสี่ยวนะคะ ก็คือการนำบุคคลสองคนค่ะ ที่มีความผูกพันเป็นมิตรกันมาก่อน โดยหลักเกณฑ์ในการเลือกคู่นะคะ ปกติก็จะเลือกจากเพศเดียวกัน หญิงหญิงชายชายนะคะ
อืม
อย่างที่เห็นนี่โอ้โหเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
แตงโมแซบเวอร์และแอนอรดี นะคะ ก็จะมีลักษณะท่าทางรูปร่างอายุอารมณ์ หรือว่าบุคลิกภาพที่ใกล้เคียงกันค่ะ
อืม
มีหมอสู่ขวัญเป็นผู้ทำพิธี จากนั้นนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ผูกข้อมือให้เป็นคู่เสี่ยวกัน ให้โอวาทอวยพรให้เป็นเพื่อนรัก
ค่ะ
เพื่อนตายช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งสองครอบครัวแล้วก็สังคมรอบข้างค่ะ
อืมซึ่งในงานนะคะก็ยังมี การสาธิตการทอผ้านะคะ สินค้าผ้าไหมจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานอีกหลายแขนงนะคะ รวมถึงมีการออกร้านจำหน่ายเครื่องใช้นวัตกรรม พืชผลผลิตทางการเกษตรค่ะ สินค้าโอท็อปนะคะ แล้วก็ของที่ระลึกอีกหลายอย่างเลยค่ะ โดยในปีนี้นะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจให้กับจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักนะคะ และก็เป็นเมืองไมซิตี้ด้วยนะคะ ในส่วนของการรักษาความสงบในแต่ละคืนค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความเรียบร้อยให้ตลอดการจัดงานทั้ง
ค่ะ
สิบสอง วัน สิบสอง คืนเลยค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เป็นวันแรกนะคะ คนเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าคึกคัก
โอ้โหก็บรรยากาศคือคึกคักจริงๆ
ใช่ค่ะ